สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำครับทาง Giffarine Channel กับรายการถอดรหัสความสำเร็จครับ รายการที่จะทำให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ในการดำเนินธุรกิจกิฟฟารีนจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจ และผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟารีนรายการในวันนี้จะมีอะไรบ้าง ไปติดตามชมไฮไลท์กันครับ
สปอนเซอร์ recruit ชวนคำเดียวกันหมดนะครับ recruit สปอนเซอร์ชวนคือคำเดียวกัน ชวน 35 ได้คนทำงานกี่คนครับ 7 ได้เพชร1คน เพชร1คนคืออะไรครับ Paradise คนที่จะเติบโตเป็น Paradise เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอา 20 คน Gold Star เพื่อเป็น Paradise เราจะต้อง ชวนกี่คนครับ 35 ได้1 Paradise 35 คูณ 20 ถูกไหมครับ 35 คูณ 20 ได้อะไรครับ 700 ปีหนึ่งมีกี่วันครับ 365 วัน เฉลี่ย recruit ชวนสปอนเซอร์เดือนวันละ 2 คน 720 กว่าๆเผื่อตาย นะครับ
วันนี้เรื่องราวของท่านวิทยากรไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับ เป็นเรื่องที่จะทำให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ในการดำเนินธุรกิจกิฟฟารีน ช่วงนี้พักกันสักครู่นึงครับ